อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ๆพบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่แปดค่ะ มีพระให้พี่รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่จ๋าสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ๆศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่จ๋าแบ่งปันยามเย็นนะคะพี่พบเจอกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะถูกใจสนใจองค์ไหนรายการไหนนะคะพี่สามารถแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะพี่ หมายเลขที่หนึ่งเป็นเอ่อพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะพี่ หลวงพ่อปานเก่าสวยนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่หนึ่งอุดผงเก่าๆเลยนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่สองค่ะพี่จ๋าเป็นพระคงหลวงปู่โต๊ะค่ะปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีเป็นพระคงมีร่องรอยการถลอกด้านหน้านะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้นะคะพี่อ่ะ ถลอกด้านข้างนะคะพี่จ๋าตามรูปเลยนะคะพี่แม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะ พระคงหลวงปู่โต๊ะหมายเลขที่สองนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมข้าวหลามตัดค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พี่หมายเลขที่สามค่ะแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่อ่ะหมายเลขสี่เป็นพระคงลำพูนค่ะ พระคงลำพูนหมายเลขสี่นะคะพี่ หมายเลขสี่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่ห้าเป็นเหรียญปรกนะคะพี่จ๋าปรกเจ้าคุณนอนะคะพี่สภาพใช้ค่ะ เหรียญปรกเจ้าคุณนอสภาพใช้นะคะพี่จ๋าเหรียญเก่านะคะพี่สภาพก็ผ่านการใช้งานนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋านี่เลยค่ะหมายเลขที่หกเป็นซุ้มกอหลวงปู่ทวดค่ะพี่ เหรียญซุ้มกอหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋า หมายเลขหกค่ะ เหรียญซุ้มกอหมายเลขหก สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่เจ็ดเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดนะคะพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทหมายเลขที่เจ็ดค่ะ หมายเลขที่แปดเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่ เตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าสวยนะคะ หมายเลขแปดค่ะพี่แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ เตารีดหลวงปู่ทวดหมายเลขแปดค่ะ หมายเลขที่เก้าเป็นขุนแผนเคลือบนะคะพี่จ๋า ขุนแผนเคลือบหมายเลขเก้านะคะพี่ เก่าๆนะคะพี่ๆได้มาแบบนี้ค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขเก้าค่ะ หมายเลขที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยลงยานะคะพี่รุ่นรวยยั่งยืนนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อรวยค่ะเป็นเหรียญลงยานะคะพี่จ๋ารุ่นรวยยั่งยืนค่ะพี่ เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวแม่บ้านแกะให้ชมค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่จ๋าพ่อรวยรุ่นรวยยั่งยืนพร้อมกล่องนะคะพี่พ่อรวยวัดตะโกค่ะเป็นเหรียญลงยานะคะพี่จ๋ามาสภาพในกล่องค่ะด้านหลังตอกโค้ดหมายเลขนะคะพี่จ๋ามีหมายเลขค่ะพี่ อ่าแบ่งปันพี่ๆนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทพร้อมกล่องหมายเลขสิบค่ะอ่ะได้ชุดนี้นะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบเอ็ดเป็นพระกิ่งเปาวเรศนะคะพี่จ๋า กิ่งเปาวเรศรัชกาลที่ห้าค่ะพี่ กิ่งเปาวเรศนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขสิบเอ็ดนะคะพี่สิบสองนะคะพี่จ๋าเป็นเอ่อ พระพระชัยนะคะพี่ ไม่มีกิ่งค่ะน่าจะเอ่อน่าจะเรียกเป็นพระชัยนะคะพี่ นี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าไม่ทราบที่นะคะพี่พี่ๆที่ถูกใจสนใจทราบที่มาที่ไปนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะใต้ฐานมีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ พระชัยเก่าไม่ทราบที่ต่อโค้ดสามร้อยบาทหมายเลขสิบสองค่ะสิบสามเป็นเศียรพ่อแก่นะคะพี่จ๋าปู่หมุนปลุกเสกค่ะพี่ เศียรพ่อแก่เป็นเนื้อผงนะคะพี่จ๋าหลวงปู่หมุนปลุกเสกค่ะ ด้านหลังมีรอยจานยันนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการถลอกมาตามนี้เลยนะคะพี่จ๋าแม่บ้านได้มาแบบนี้นะคะพี่อ่ะ เศียรพ่อแก่หมายเลขสิบสามนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะสิบสี่เป็นพระขุดสะหลวงปู่เผือกค่ะพี่ขุดสะพิมพ์เล็กนะคะพี่จ๋าปู่เผือกค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าขุดสะพิมพ์เล็กหลวงปู่เผือกค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขสิบสี่ค่ะสิบห้าเป็นรูปหล่อนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเตียงนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเตียงเนื้อทองผสมค่ะ เก่าๆนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเตียงเก่าสวยนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่จ๋ามียันนะคะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่สิบห้าค่ะ สิบหกนะคะพี่เป็นเหรียญครูบาเอ่อครูบาราศีนะคะพี่จ๋าเหรียญครูบาราศีค่ะพี่ เหรียญครูบาราศีนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะคะพี่องค์นี้ค่ะ ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะพี่จ๋าเหรียญครูบาราศีแบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขสิบหกค่ะ สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นเนื้อตะกั่วค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อกลั่นเนื้อตะกั่วสามร้อยบาทค่ะหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะแจ้งปิดตามหมายเลขนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบแปดนะคะพี่เป็นเอ่อขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่จ๋าขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งค่ะพี่ หมายเลขสิบแปด สามร้อยบาทนะคะสิบเก้าเป็นพระนางพญาค่ะนางพญาเก่านะคะพี่จ๋าเป็นนางพญาเนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ นางพญาหมายเลขสิบเก้า สามร้อยบาทนะคะพี่ ยี่สิบเป็นเหรียญนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพนครพนมค่ะ เหรียญหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพนะคะพี่จ๋าปู่จันทร์จังหวัดนครพนมค่ะ สองพันห้าร้อยสิบสอง นะคะพี่สภาพก็ผ่านการใช้งานค่ะ หลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพ สามร้อยบาทนะคะพี่ หมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ นี่ค่ะเก่าสวยค่ะพี่จ๋ารูปหล่อพ่อเงินสามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขยี่สิบสองเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเช่นกันค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสมีตัวอะไรไต่ด้วยค่ะพี่อ่ะมาแบบนี้เลยค่ะพี่ <coughs> กราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋า อ่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขยี่สิบสองนะคะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบสองค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า นี่เลยค่ะอ่ะยี่สิบสามเป็นเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ ฉลุปู่เอี่ยมสามร้อยบาทมาพร้อมเลี่ยมรับไปพร้อมใช้สุดคุ้มเลยนะคะพี่จ๋าเลี่ยมไว้เรียบร้อยค่ะพี่เหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่จ๋าเก่าสวยสามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่ยี่สิบสี่เป็นปิดตาเนื้อผงกระดูกผีค่ะพระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์ได้เลยค่ะพี่ หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะปิดตาเนื้อผงกระดูกผีหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบห้าเป็นเหรียญเอ่อ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นกูสร้างเมืองนะคะพี่จ๋าเขาเขียนมาแบบนี้นะคะพี่อ่ะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะพี่ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะคะพี่จ๋ารุ่นกูสร้างเมืองนะคะพี่ หมายเลขที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋ายี่สิบหกเป็นสมเด็จหลวงพ่อจวนนะคะพี่ สมเด็จหลวงพ่อจวนปีสามสามค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อโลหะนะคะ นี่ค่ะด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะคะพี่ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคะพี่จ๋าสมเด็จนะคะพี่เป็นเนื้อโลหะค่ะแบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมขอบค่ะพี่ มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าเหรียญเหมือนจะมียันด้านหลังนะคะพี่แต่สภาพเขาใช้งานมาค่ะเป็นแบบนี้นะคะหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินสามร้อยบาทค่ะยี่สิบแปดเป็นพระปิดตาเนื้อผงค่ะพี่เนื้อหามาแบบนี้ค่ะ ปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะยี่สิบเก้าเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะพี่ ปิดตาหลังแบบสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการลงรักสีแดงๆค่ะคราบความเก่ามาเต็มนะคะพี่ หมายเลขยี่สิบเก้านะคะพี่จ๋าสามสิบค่ะเป็นปิดตาหลังแบบเช่นกันค่ะพี่ ได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าปิดตาหลังแบบหมายเลขสามสิบ สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่สามสิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนค่ะ สภาพใช้นะคะพี่หลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนค่ะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อพวงค่ะพี่วัดหนองกระโดนสองสี่เจ็ดศูนย์ สามร้อยบาทนะคะพี่สององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะสามสิบสองเป็นขุนแผนไข่ผ่าซีกนะคะพี่จ๋าเป็นขุนแผนไข่ผ่าซีกค่ะพี่เก่านะคะพี่จ๋า นี่เลยค่ะ ด้านหลังมาแบบนี้นะคะพี่ขุนแผนไข่ผ่าซีกสามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขสามสิบสองค่ะเก่าสวยค่ะพี่จ๋าอ่ะสามสิบสามเป็นพระเลี่ยงนะคะพี่จ๋าพระเลี่ยงนะคะพี่ นี่ค่ะได้มาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าพระเลี่ยงนะคะพี่ พระเลี่ยงนะคะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบสาม สามร้อยบาทค่ะ สามสิบสี่เป็นพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะพี่จ๋าเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ อ่ามีร่องรอยการแตกลายงานเนื้อเหลืองเนื้อออกเหลืองๆมันๆนะคะพี่จ๋า พระของขวัญวัดปากน้ำนะคะพี่อักขระลายยันด้านหลังประมาณนี้นะคะพี่จ๋าเก่าค่ะ หมายเลขสามสิบสี่นะคะพี่แบ่งปันค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋าสามสิบห้านะคะพี่เป็นสมเด็จพิมพ์ปกโพค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพนะคะพี่ สมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพหมายเลขสามสิบห้าค่ะ สามสิบหกเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่ได้มาแบบนี้เลยค่ะ หมายเลขสามสิบหกสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ๆศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะส่งฟรีมีปลายทางค่ะยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาจ้าอ่ะวันนี้ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่แปดไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ